กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ แผนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงระดับหมู่บ้าน ผ่านกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกษตรกรในหมู่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี จังหวัดลำปาง ได้ดำเนินการคัดเลือกหมู่บ้าน แม่พริกลุ่ม ตำบลแม่พริก อำเภอแม่พริก เป็นหมู่บ้านนำร่องดำเนินโครงการ แห่งแรกของจังหวัดลำปาง สินค้าเกษตรมูลค่าสูงที่ต้องการพัฒนาคือ สินค้าข้าว บ้านแม่พริกลุ่ม มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า ไร่ มีประชากร หนึ่งพันแปดสิบเก้า ราย จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน จำนวนครัวเรือนในภาคการเกษตร สองร้อยเก้า ครัวเรือน เกษตรกรส่วนใหญ่ในหมู่บ้าน ประกอบอาชีพ ทำนา ทำไร่ โดยอาชีพหลักจะปลูกข้าวเป็นส่วนใหญ่ จึงมีรายได้เพิ่มจากการประกอบอาชีพทำนาแต่เพียงอย่างเดียว ที่สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่บ้านแม่พริกลุ่ม เป็นพื้นที่ราบลุ่ม การทำการเกษตรส่วนใหญ่อาศัยน้ำฝนตามธรรมชาติเป็นหลัก ที่ผ่านมาเกษตรกรประสบปัญหาผลผลิตข้าวตกต่ำมาเป็นเวลานาน ราคาผลผลิตตามกลไกทางการตลาด และถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง อีกทั้งกลุ่มเกษตรกรขาดโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อใช้ในการฟื้นฟูและปรับเปลี่ยนอาชีพให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของท้องถิ่น ส่งผลให้กับภาพรวมของเศรษฐกิจรากหญ้าของประเทศ ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้นำมาซึ่งปัญหาภาระหนี้สินของเกษตรกร การรวมกลุ่มการแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านแม่พริกลุ่มนั้น เริ่มต้นจากการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านแม่พริกลุ่ม เพื่อประกอบกิจการสร้างรายได้และพึ่งพาตนเอง ของครอบครัว ชุมชน และระหว่างชุมชน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาของเกษตรกรในการประกอบอาชีพ เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สอง เมษายน พศ สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบหก ราย มีความประสงค์รวมกลุ่ม แปรรูปข้าวกล้อง ข้าวผง เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่อเป็นส่วนผสมในการทำโจ๊ก แป้ง นมอัดเม็ด จำหน่ายให้กับผู้บริโภคที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับอาหารด้านสุขภาพ การที่ชุมชนมีผลิตภัณฑ์และสินค้าที่ได้มาตรฐานตามออ ยอ จะทำให้ชุมชนสามารถยกระดับการจำหน่ายผลผลิต ให้มีมูลค่าสูง สามารถเพิ่มรายได้ สามารถจำหน่ายในตลาดสากล และมีราคาที่เป็นธรรม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านแม่พริกลุ่ม ในฐานะประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านแม่พริกลุ่ม ได้ร่วมกันจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ที่เชื่อมโยงกับแผนพัฒนาหมู่บ้าน ซึ่งมาจากปัญหาและความต้องการของประชาชน ที่ผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีต่างๆในพื้นที่ โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมทบทวนปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้าน และร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาความต้องการ การพัฒนาการเกษตรในหมู่บ้าน เพื่อให้ได้โครงการที่ต้องการพัฒนา เป็นเกษตรมูลค่าสูง โดยระบุหลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ และงบประมาณ บรรจุลงในแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน เพื่อนำไปสู่แผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ได้แก่ โครงการแปรรูป ข้าวกล้อง ข้าวผง เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร จะเห็นได้ว่า การรวมกลุ่มที่เข้มแข็ง โดยการใช้กลไกระดับหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ในการทบทวนปรับปรุง แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน และจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าที่ชัดเจน จะทำให้กลุ่มเกษตรกร มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน นำเงินทุนมาแก้ไขปัญหา พัฒนาและต่อยอดหมู่บ้าน ให้มีมูลค่าสูง และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกร บ้านแม่พริกลุ่ม สามารถผลิตข้าวกล้อง ข้าวผง ที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อจำหน่ายได้ปีละ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อปี รายได้จากการจำหน่ายข้าว ปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาท เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง และมีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ก่อให้เกิดรายได้เข้าสู่ชุมชน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น